ไหนมิวลองพูดเสียง28กับอ้อมตอบหน่อยจ้า
เป็นไงถ้าหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอ
เออถ้าหนึ่งเป็นอย่างนี้
คุณน้องเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารัก
EFM Fandom Live
รับหนึ่งสายคนนี้ถือว่าโชคดีมากๆ โชคดีจนขนลุก เพราะว่าเป็นคนแรกที่โทรติดใน EFM Fandom Live แล้วก็ได้คุยกับศิลปินของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณเพน
คุณเพนทักทายน้องมิวหน่อยสิ
สวัสดีลูกมิว
สวัสดีครับ
ความประทับใจของคุณเพนที่มีกับมิว
ก็คือจากวันที่รู้จักมิวน่าจะย้อนไหลไปหลายปีที่ตอนนั้นมิวเขาไลฟ์ต่อคือไปเจอโดยความบังเอิญที่เขาไลฟ์อะค่ะ
จ้ะ
ไลฟ์ทุกเย็นแล้วมิวก็คือน้องก็จะไปข้างนอกแล้วจะกลับมาเล่าทุกเย็นว่าวันเนี้ยไปไหนมาไปทำอะไรมาบ้าง อะไรแบบเนี้ยก็คือเล่าแบบเรื่องสนุกแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมคนนี้ปากร้ายจัง
หรอวันนั้นเขาได้แซวอะไรเลยคุณเพน
เขาพูดอะไรอ่ะทำไมถึงรู้สึกว่าเป็นแบบเป็นนายปากร้ายอ่ะ
ไม่เลยน้องมีความรู้สึกตอนนั้นเหมือนว่าใครแบบพูดจาไม่ดีแบบดูไลฟ์แล้วบางทีน้องก็แบบไปออกไปเลยไปออกไปเลย
แบบแซวเล่นๆอย่างนี้
นี่ไงมิวครับมีอะไรจะแก้ต่างไหมเอ่ยเขาบอกว่าเราเป็นนายปากร้ายเป็นนายปากร้าย
แต่ย้ำว่าคนเดิม
เออยังว่าคนเดิมด้วยคือทุกวันนี้ยังปากร้ายไหม
บางเรื่องก็อาจจะไปร้ายในที่ของตัวเอง
อาจจะร้ายในที่ของตัวเอง
คุณเพนจะไม่ได้เห็นมิวร้ายพร่ำเพรื่อแบบนั้นอีกแล้ว
ไม่มิวมีความรู้สึกว่าถ้าพูดจากความจริงมิวเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ความพยายามไม่เคยทำร้ายเขาเพราะความพยายามทำให้เขามีถึงมีทุกวันนี้
อ่ะแล้ววันหลังจากที่ดูไปปุ๊บเนี่ยอุ้ยทำไมน้องคนนี้ปากร้ายจังก็คือโดนตกจากความปากร้ายของน้องเขาเงี้ยหรอ
ชอบไง
ไม่เพราะเขาน่ารักความเป็นธรรมชาติเพราะน้องจะเล่าทุกเย็นเลยว่าเขาไปทำอะไรมาเหมือนว่าเรามานั่งฟัง วันนี้เขาไปทำอะไรไป cast งานบ้างไปตรงนั้นตรงนี้ cast งานได้บ้างไม่ได้บ้างน้องก็จะเล่าด้วยความอารมณ์ดีของณวันนั้นนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเล่นซีรีส์ยัง
ยัง
ยังหรอ
เหมือนจะเป็นช่วงแบบ cast งานอยู่เลย
ครับกี่ปีแล้วประมาณคุณ
เป็นมิ Mewlions กี่ปี
น่าจะ10แล้วอ่ะ
ก็คือติดตามตั้งแต่มิวอายุ20ประมาณเนี้ย
น่าจะเพราะความบังเอิญที่เห็นในตอนไลฟ์ใน YouTube มันก็เลยต้องตามดูทุกวัน
อ๋อคือแบบเนี้ยเท่าที่ทำด้อมแฟนด้อมมาเขาบอกว่ารูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบที่บังเอิญเจอแต่ว่าตั้งใจรัก
ถูกไหมบังเอิญเจอแต่ตั้งใจรักไง
เดี๋ยวเรารับสายต่อเนื่องกันเลยนะคะจะได้
ต่อเลยเหรอต่อเลยเหรอ
ต่อเลยเราจะได้ให้มีเวลาแฟนคลับเขาได้คุยกับน้องมิวนะคะคุณนุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคุณนุ่นจ้า
อยากถามคุณนุ่นนะครับว่า moment ที่แบบประทับใจในตัวผมแบบสุดๆเลยแล้วแบบคือไม่เคยลืม
moment อะไร
moment อะไรครับ
เหมือนเพื่อนนะคะทักมาหาหนูแบบเห็นแบบลง story ใน IG แบบบ่อยมากแล้วเพื่อนก็เลยถามว่าทำไมเขาดูรักแฟนคลับจังเลยเขาน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความประทับใจที่เรามีให้กับผู้ชายคนนี้เลือกคนไม่ผิดภูมิใจมากเวลามีคนโทรมาชมอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าหล่อแล้วก็เรียนเก่งแล้วก็ทัศนคติดีเงี้ยแล้วด้วยความที่เราเป็นแฟนคลับเราฟังนี้เรารู้สึกแบบภูมิใจมาก
เนอะแล้วปีนี้อยากเห็นผลงานอะไรจากน้องมิวบ้างจ้านุ่น
ซีรีส์แล้วก็ผลงานเพลงค่ะอยากรู้ว่าคนต่อไปจะเป็นใครเดาไม่ได้เลย
จริง
แล้วเขาไม่หลุดโป๊ะด้วยนะคะ
ใช่ไม่หลุดโป๊ะเลยใบ้ได้ไหมมิวสามารถใบ้ได้ไหม
ขึ้นต้นด้วยตัวออ่าง
หุย
ออ่าง
อ๋องมะลิแน่
ๆเออว่ะทำไมเราคิดไม่ถึงเลยวะ
เชื่อฉันดิอ๋องมะลิ
มิวคุณนุ่นพี่อ๋องคิดเองไหมคะ
ฮะ ฮะฮะฮะ นุ่นถ้านุ่นจะหัวเราะแห้งอ่ะนุ่นด่าฉันเลยดีกว่านุ่น
มิวเชียร์นุ่น
ไม่ใช่เลย
ล้อเล่น
คุณอ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายมิวหน่อยคุณอ้อม
พี่มิวสวัสดีค่ะ
น้องสวัสดีครับผม
โทรมาจากแถวไหนคุณอ้อม
อยู่แถวบางนาค่ะ
อ้อมจ๋าอ้อมพูดอะไรกับพี่มิวหน่อยทักทายพี่มิวหน่อยจ้า
พี่มิวสวัสดีค่ะคิดถึงมากๆเลยค่ะ
อ้อมโทษทีนะ เมื่อกี้ตอนที่บอกว่าอ้อมบางนาก็อ้อมจากบางนาค่ะพอบอกให้ทักทายพี่มิวค่ะดีค่ะค่ะคิดถึงมากๆเลยค่ะ
อ้อมได้หยิบเสียงแปดของตัวเองขึ้นมาค่ะ love มากค่ะ
เสียงที่18ค่ะพี่อ๋อง
เสียงอะไรนะคะ
18
28 28ไปเลยไหนมิวลองพูดเสียง28กับอ้อมตอบหน่อยจ้า
ยังไงท่านหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอ
ถ้าหนึ่งเป็นอย่างนี้
คุณอ้อมเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารัก
คุณอ้อมอะไรที่ทำให้คุณอ้อมตกเข้ามาอยู่ในด้อม Mewlions
จริง
เป็นสายตาของพี่มิวค่ะ ทั้งเวลาการแสดงและการร้องเพลงเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนการแสดงอ่ะพี่มิวก็จะส่งอารมณ์ผ่านสายตา แล้วเวลาร้องเพลงอะค่ะพี่มิวจะมีความเป็นประกายในสายตามากคือทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่พี่มิวทำอยู่ตอนเนี้ยคือการร้องเพลงคือสิ่งที่เขารักมากจริงๆเอาเวลาแบบเห็นเขาอยู่บนเวทีอะค่ะสายตาเขาจะเป็นประกายแล้วเราจะรู้สึกประทับใจมากๆอะค่ะ
สายตาที่คุณอ้อมบอก อยากเห็นจังเลยอะเดี๋ยวจะให้มิวลองทำสายตาแบบนั้นได้ไหม1 2 3ไปมิว แคป
แคปแคปทุกคนแคป
EFM Fandom Live.